เมื่อคืนนี้ ท่ามกลางเสียงดนตรี ความสนุกสนาน และแสงไฟบนเวทีคอนเสิร์ตที่สว่างไสว ใครจะเชื่อว่าเพียงเสี้ยววินาที ทุกอย่างจะหยุดลง น้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินดาวรุ่งที่กำลังขับร้องเพลงสุดฮิตอยู่บนเวที จู่ๆ ก็หยุดชะงัก น้ำเสียงขาดหาย สายตาเบิกกว้าง ผู้คนที่กำลังสนุกกลับเงียบลงพร้อมกันราวกับมีใครกดปุ่มปิดเสียง ทั้งฮอลล์เงียบกริบ จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของคนข้างๆ เกิดอะไรขึ้น ของบางอย่างที่ถูกยกขึ้นเวที ทำไมถึงทำให้ทุกคนหยุดหายใจไปพร้อมกัน ติดตามให้จบ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของขวัญธรรมดา แต่มันคือปริศนาที่ซ่อนคำตอบบางอย่างเอาไว้ ย้อนกลับไป วันที่ 18 กันยายน 2565 บรรยากาศงานคอนเสิร์ตใหญ่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เต็มไปด้วยความคึกคัก จัดขึ้นกลางลานกว้าง ผู้คนนับพันหลั่งไหลมาจากหลายพื้นที่ เพื่อมาฟังเสียงเพลงของศิลปินที่พวกเขารักและรอคอย เวทีสว่างไสวด้วยแสงไฟหลากสี เสียงปรบมือ เสียงเชียร์ และเสียงหัวเราะดังสนั่นไปทั่วทั้งงาน ทุกคนต่างตั้งตารอช่วงเวลาสำคัญที่ศิลปินคนโปรดจะปรากฏตัว แล้วเธอก็มา น้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินดาวรุ่งที่กำลังมาแรงที่สุดคนหนึ่งในวงการ เธอก้าวขึ้นเวทีด้วยรอยยิ้มสดใส แววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและพลังที่พร้อมจะส่งต่อให้กับแฟนเพลงทุกคน เสียงเพลงแรกดังขึ้น ท่ามกลางไฟป้ายชื่อที่แฟนคลับโบกไหวไปทั่ว บางคนตะโกนเรียกชื่อเธอด้วยความดีใจ หลายคนร้องตามอย่างสนุกสนาน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุข เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม แต่แล้ว ท่ามกลางความคึกคักนั้น เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆ ชายคนหนึ่งค่อยๆ เดินขึ้นมาบนเวที ทุกสายตาหันไปมองด้วยความสงสัย เขาคือลุงเปิ้ล ชายวัยกลางคนที่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาจะมาทำอะไร แต่สิ่งที่อยู่ในมือของเขาคือกล่องของขวัญขนาดพอเหมาะที่ถูกห่อไว้อย่างประณีต ทันทีที่ลุงเปิ้ลก้าวขึ้นบนเวที บรรยากาศที่กำลังเต็มไปด้วยเสียงเพลงและเสียงหัวเราะ เงียบกริบในพริบตาเดียว ราวกับทุกคนรู้สึกได้ว่ากำลังจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น คนทั้งงานเงียบกริบ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่กล่องของขวัญใบนั้น ความสงสัยผสมกับความตื่นเต้นแผ่กระจายไปทั่วเวที น้องต้นข้าวยืนนิ่งอยู่ตรงกลางเวที เธอขมวดคิ้วเล็กน้อย ราวกับหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาทีที่กล่องค่อยๆ ถูกยกขึ้นมาอยู่ตรงหน้าเธอ เธอเองก็อยากรู้ไม่แพ้ใครว่าภายในกล่องนี้มีอะไรซ่อนอยู่ ลุงปั้นยืนถือกล่องด้วยสองมือ เขามองไปที่น้องต้นข้าวด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ก่อนจะค่อยๆ เปิดฝากล่องออกอย่างช้าๆ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ราวกับไม่อยากให้ของข้างในกระทบกระเทือนแม้แต่น้อย ทันทีที่ฝากล่องเปิดออก ภาพแรกที่ปรากฏสู่สายตาทุกคนทำให้บรรยากาศทั้งงานเหมือนหยุดนิ่งไปชั่วขณะ มันคือภาพวาดเหมือนของน้องต้นข้าว ที่มีความละเอียดงดงามราวกับภาพถ่ายจริง ทุกเส้นสายบนใบหน้า ทุกแววตา ทุกรายละเอียดของรอยยิ้มถูกถ่ายทอดลงบนผืนผ้าใบอย่างประณีต และตั้งใจเพื่อมอบให้ศิลปินสาวคนนี้โดยเฉพาะ และเมื่อผู้คนยังคงตะลึงกับภาพวาดที่งดงามนั้น ลุงเปิ้ลค่อยๆ ยกสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ภาพขึ้นมา มันคือสร้อยเบรสเลตทองเส้นงามที่ส่องประกายวาววับท่ามกลางแสงไฟเวที ลุงเปิ้ลหันไปทางน้องต้นข้าว และพูดเพียงสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายว่า อยากให้ของขวัญนี้เป็นกำลังใจให้น้องเดินตามฝันต่อไป อย่างไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆ คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่สัมผัสได้ถึงความจริงใจที่ออกมาจากหัวใจของผู้ให้ทำให้คนทั้งงานเงียบกริบ ราวกับต้องการซึมซับความหมายของช่วงเวลานั้นให้เต็มที่ที่สุด ต้นข้าวยืนนิ่งอยู่กลางเวที น้ำตาไหลเอ่อคลอในดวงตา เธอพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความตื้นตันและซาบซึ้งเกินกว่าจะเอ่ยคำพูดใด ๆ ออกมาได้ทั้งสิ้น เสียงเพลงและเสียงพูดทุกอย่างเหมือนหยุดลง เหลือเพียงความเงียบที่ปกคลุมทั่วทั้งงาน แฟนคลับที่อยู่ด้านล่างเวทีค่อยๆ ลุกขึ้นยืน พร้อมเสียงปรบมือดังกึกก้องราวกับจะส่งพลังใจให้เธอ บางคนตะโกนให้กำลังใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นบันทึกภาพช่วงเวลานี้ไว้ เพราะรู้ว่านี่คือเหตุการณ์ที่พิเศษเกินกว่าจะได้เห็นบ่อยครั้งในชีวิต ภาพของศิลปินสาวผู้มุ่งมั่นยืนนิ่ง น้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งขณะที่แฟนคลับนับพันคนยืนปรบมือให้ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักที่ไม่ต้องการคำพูดใด ๆ มาบรรยาย ไม่นานหลังจากนั้น คลิปเหตุการณ์นี้ก็ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว บนโซเชียลเต็มไปด้วยคอมเมนต์นับพันที่หลั่งไหลเข้ามา หลายคนบอกว่านี่คือภาพที่ซาบซึ้งที่สุดที่พวกเขาเคยเห็นในงานคอนเสิร์ต หลายคนบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การมอบของขวัญ แต่คือการมอบกำลังใจและความรักจากแฟนคลับสู่ศิลปินอย่างแท้จริง ครั้งนี้อเอจันเริ่มอ่านเป็นภาษาไทยนะคะ ให้ท่านผู้ฟังฟังก่อนนะคะ <laughs> พอคลิปเหตุการณ์ถูกแชร์ออกไปไม่กี่ชั่วโมง โลกโซเชียลก็เต็มไปด้วยข้อความจากแฟนคลับมากมาย หลายคนเขียนด้วยความรู้สึกซาบซึ้งบอกว่านี่คือของขวัญที่มีค่ามากกว่าเงินทองใด ๆ ในโลก บางคนบอกว่า ภาพวาดเหมือนและสร้อยทองคำที่มอบให้น้องต้นข้าว มันไม่ได้มีค่าแค่เป็นวัตถุ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ความรัก และความปรารถนาดีที่ไม่สามารถตีราคาได้ มีแฟนคลับจำนวนไม่น้อยบอกว่า ไม่เคยเห็นงานคอนเสิร์ตที่เงียบขนาดนี้มาก่อน มันเงียบเพราะทุกคนกำลังซึมซับช่วงเวลานั้นด้วยหัวใจเต็มๆ ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีเสียงรบกวน มีเพียงความรู้สึกที่ล้นเอ่อจนไม่อาจอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ หลายคนยังบอกอีกว่า นี่คือความรักและศรัทธาที่แท้จริงที่แฟนคลับมีต่อศิลปิน ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่เพลงหรือความบันเทิง แต่เป็นสายใยของความผูกพันและความหวังดีจากใจจริง คอมเมนต์เหล่านี้ถาโถมเข้ามาไม่หยุด และทำให้เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ กลายเป็นกระแสที่อบอุ่นที่สุดในโลกออนไลน์ช่วงเวลานั้น ของขวัญชิ้นนี้มันไม่ได้มีค่าแค่ในรูปธรรมที่เรามองเห็น แต่มันเต็มไปด้วยความหมายที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะตีราคาได้ ภาพวาดเหมือนที่ปราณีตทุกเส้นสาย ไม่ใช่แค่ภาพบนผืนผ้าใบ แต่คือความทรงจำที่น้องต้นข้าวจะเก็บรักษาไว้ในหัวใจตลอดชีวิต ทุกครั้งที่เธอมองมัน เธอจะนึกถึงค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความรักและเสียงปรบมือจากแฟนเพลงนับพันคน ส่วนสร้อยเบรสเลตทองเส้นงามที่เปล่งประกายอยู่ใต้แสงไฟเวที มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องประดับ แต่มันคือคำอวยพร คำให้กำลังใจที่แฟนคลับอยากส่งต่อให้ศิลปินผู้เป็นที่รัก ให้เธอเดินต่อบนเส้นทางฝันอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆ นี่จึงไม่ใช่แค่ของขวัญธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความรัก ความหวัง และความผูกพันระหว่างศิลปินกับแฟนเพลงที่ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้ เป็นสายใยที่เชื่อมสองหัวใจเข้าไว้ด้วยกัน แม้จะไม่มีคำพูดใดๆ แต่ทุกคนก็เข้าใจในความหมายเดียวกันอย่างลึกซึ้ง เรื่องราวเมื่อคืนนี้ เริ่มต้นด้วยความเงียบงันที่ทำให้ทุกคนตั้งคำถาม แต่จบลงด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความประทับใจที่ไม่มีวันลืม มันไม่ใช่แค่ของขวัญธรรมดา แต่มันคือช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรัก ความผูกพัน และกำลังใจจากแฟนคลับที่มีต่อศิลปินคนหนึ่งที่พวกเขารักอย่างสุดหัวใจ แล้วคุณล่ะ คิดอย่างไรกับของขวัญชิ้นนี้ คุณเคยมีของขวัญชิ้นไหนในชีวิต ที่ทำให้คุณพูดไม่ออก ซาบซึ้งจนต้องจดจำไปตลอดชีวิตแบบนี้บ้างหรือไม่ คอมเมนต์มาใต้คลิป มักหมอลำนิวจะเป็นกระบอกเสียงแทนทุกคน ให้เรื่องราวความประทับใจนี้ได้ถูกถ่ายทอดต่อไป และสุดท้าย มักหมอลำนิวต้องขอขอบคุณลุงเปิ้ลสำหรับน้ำใจและความรักที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ รวมถึงแฟนคลับทุกคนที่มอบพลังบวกและกำลังใจให้กับศิลปินที่พวกคุณรัก ความอบอุ่นในค่ำคืนนี้จะถูกจดจำไปอีกนานแสนนาน และจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เรื่องราวดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตอย่างแน่นอน